สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้หวยแมงปอค่ะ 3 ตัวบน มี 9 2 4 8 2 4 6 2 4 9 3 4 9 2 5 8 0 2 2 ตัวบนล่าง 2 4 2 5 2 6 2 8 2 9 0 2 3 8 4 8 5 8 ค่ะ ต่อมาแอดแมงปอค่ะ ชุดสรุปพิเศษ วิ่งให้เด่น 4 เด่น 2 เด่น 9 3 ตัว 9 2 4 8 2 4 9 3 4 2 ตัว 2 4 2 9 3 4 3 8 4 8 ค่ะ ต่อมาสวนแตงค่ะ วิ่งให้เด่น 1 เด่น 9 2 ตัว 1 2 1 7 1 6 1 9 9 0 9 2 9 5 9 4 3 ตัว 1 9 2 1 6 2 6 7 2 9 7 2 9 7 1 6 7 1 1 9 0 1 6 0 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ธีรพงศ์ค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า 13 ล่างค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 9 2 9 3 3 ตัว 2 9 2 2 9 3 3 9 2 3 9 3 ค่ะ ต่อมาปริศนาใบแดงค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดหมาน้อยค่ะ 2 ตัวบนมี 8 3 9 3 8 2 9 2 ค่ะ ต่อมา @มิสเตอร์บอลค่ะวิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 1 9 9 2 9 3 9 4 0 2 7 2 7 3 8 3 3 ตัว 5 1 9 5 9 2 7 1 9 7 9 2 8 1 9 8 9 2 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะ เข้ามา 11 งวด งวดที่ผ่านมาเข้า 5 งวดนี้ให้เด่น 2 เด่น 3 เด่น 5 เด่น 6 ค่ะ ต่อมาบารมีพญาครุฑค่ะ 3 ตัวมี 3 5 2 3 8 2 2 ตัว 1 9 5 2 5 3 8 2 8 3 ค่ะ ต่อมาละอ่อนเหนือค่ะ บนมี 2 7 5 7 6 7 7 7 ล่าง 5 5 0 5 ค่ะ ส่วนวันนี้เข้ามา 5 งวดค่ะ งวดที่ผ่านมาเขาวิ่ง 0 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 4 เด่น 2 2 ตัว 4 0 4 1 4 3 4 7 4 8 2 0 2 1 2 3 2 7 2 8 ค่ะ ต่อมาคนปีจอค่ะ 2 ตัวล่างมี 8 2 0 2 0 8 5 2 4 2 ค่ะ ต่อมาแอดหมาน้อยค่ะ 2 ตัวล่างมี 1 7 1 8 2 7 2 8 ค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยบ้านไร่เขาวิ่งบนให้เด่น 7 เด่น 8 2 ตัวบน 7 1 7 2 7 4 7 6 8 1 8 2 8 4 8 6 3 ตัว 1 7 2 4 7 2 7 7 2 7 8 2 วิ่งล่างให้เด่น 6 เด่น 9 2 ตัวล่าง 6 0 6 1 6 7 6 8 9 0 9 1 9 7 9 8 ค่ะ เลขดังหลวงปู่ศิลาค่ะ 3 ตัวมี 2 4 3 2 3 4 4 3 2 4 2 3 3 2 4 3 4 2 2 ตัว 2 4 4 2 3 4 4 3 ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น 2 เด่น 7 ค่ะ 2 ตัว 2 7 2 2 1 7 2 9 7 9 3 ตัว 9 2 7 9 1 7 8 2 7 3 2 7 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ